สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตพลิกเข้าวงการเอ มิราร้องไห้หนักสะเทือนใจบทจ่อเมียหลวง100 ล้านรวดเร็วทันใจแฟนๆไปอีกประจักษ์ชัยไหทองคำในห้างไหทองคำเรคคอร์ดหลังจากเปิดตัวเอ มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์ร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงโดนไปของนิวเตยในห้างประจักษ์ชัยไลฟ์สดบรรยากาศการถ่ายทำ MV พร้อมทั้งบอกด้วยว่านอกจากเข้ากับกระแสตอนนี้แล้วแฟนเพลงช่วยกันเชียร์บอกว่า100 ล้านวิวแน่นอนในห้างประจักษ์ชัยยังโพสต์ภาพ #โดนไปเพลงมามืดกับปรากฏการณ์ร้อนแรงจากรายการโหนกระแสเอ มิรานำแสดงวันนี้ขอบคุณป่าเทพเลิงนกทาขอบคุณเสี่ยเบิร์ดพนาผู้ประสานงานร่วมลงทุนสร้างต่อยอดให้น้องเอ มิราก้าวสู่วงการแสดงและนักร้องเร็วๆนี้พร้อมทั้งยังเผยภาพจาก MV แคสตัวแสดงออกมาเป๊ะเวอร์โดยในห้างชื่นชมผลงานการแสดงของเอด้วยว่า #โดนไปเอ มิราเล่นเก่งมืออาชีพมากร้องไห้จริงทำอารมณ์ได้ไวมากถามว่าทำไมบิวได้ขนาดนี้ผู้กำกับบทเอารูปลูกชายให้ดูคิดถึงลูกมากร้องไห้หนักมากพรุ่งนี้ลงเต็มจอครับโดนไปเท่ากับนานหรือยังนิวเตยสุชาดามามืดแจ้งเกิดเต็มตัวพร้อมกันกับเอ มิราโดยในห้างไหทองคำยังเผยซีนอารมณ์ถ่ายทอดจากชีวิตจริงเอ มิรารับบทบาทใน MV ร้องไห้หนักพร้อมทั้งบอกด้วยว่าเอ มิราร้องไห้หนักมากเลื่อนดูรูปลูกชายบ่อน้ำตาก็ไหลออกมาเป็นสายบทสะเทือนใจจาก MV ดนไปในห้างนักปั้นศิลปินไลฟ์สดมารับว่าที่ซุปตาเอ๋ มิราเตรียมพาไปเข้าห้องอัดด้วยพร้อมเป็นนักร้องคนใหม่ส่วนผลงาน MV ร้องไห้หนักเจ้าตัวบอกนึกถึงหน้าลูกเตรียมเพลงฟ้ามีตาให้เอ๋ มิราเข้ากับเรื่องราวของชีวิตเอไม่เกิน7วันปล่อยเพลงนี้ออกมาแน่นอนพร้อมเตรียมไปถ่าย MV อาทิตย์หน้าที่อุดรด้วยโดยมีแฟนเพลงคอมเมนต์เชียร์รัวๆเตรียมเป็นเมียหลวง100ล้านวิวแน่นอนส่วนฟ้ามีตาเชียร์ให้ถึง300ล้านวิวกันเลยทีเดียวนักปั้นศิลปินประจักษ์ชัยยังโพสต์การร่วมงานกับเอ๋ มิราพร้อมบอกด้วยว่าหลังงาน MV โดนไปเสร็จวันนี้รับน้องเอ๋ มิราเข้าห้องอัดใส่เสียงเพลงแรกในชีวิตฟ้ามีตา7วันลงจอช่องเอ๋ มิราชาแนล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ